สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ Nickel Family มาอยู่ที่ตลาดเนินสูงนะครับ เป็นตลาดผลไม้ในจังหวัด จันทบุรีนะครับ คือถ้ามาแถวนี้ก็ต้องแวะมาซื้อผลไม้นะครับ เป็นของฝากกันที่นี่นะครับ ราคาจะเป็นอย่างไรนะครับ ต่างจาก แถวบ้านของเพื่อนๆมากหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวลองไปดูราคาผลไม้กันนะครับ เพื่อนๆ นี่เป็นราคามังคุดนะครับ เป็นสลัด2 โล 100 3 โล 100แบบร่วง เดี๋ยวลองดูร้านถัดไปครับ มี มังคุด ราคาเท่าๆกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ มังคุด2 โล 100นะครับ ก็ตามขนาดเนาะตามขนาดตามความสวยของผลไม้นะครับ โลละ80 บาท เงาะโรงเรียนนะ โลละ70 3 โล 200นะครับ ข้างในก็สละโลจะ70 3 โล 200ช่วงนี้ผลไม้นี่ราคา ได้ใจเลย แต่ส่วนมากเขาจะมีราคาบอกนะครับทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ทุเรียนหมอนทองนะครับโลละ250 บาท อันนี้จากแหล่งที่ซื้อของฝากกันเลยนะครับ ดูกันนะครับเพื่อนๆทุเรียนตอนนี้มีน้อยนะครับของมีน้อย แต่ละร้านราคาเท่าๆกันนะครับ3 โล 200เงาะโลละ50 บาท 2 โล 100ทุเรียนยังไม่ค่อยมีนะครับเพื่อนๆทุเรียน เงาะก็ราคาแพงมังคุดก็ราคาแพงนะครับ ดูกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าราคาต่างจาก ที่ขายกันในต่างจังหวัดหรือเปล่านะครับ มีลูกใหญ่ๆนะครับ2 โล 100มังคุด มีลองกอง3 โล 100ครับ เงาะ เลือก2 โล 100อันนี้ราคาไม่ค่อยเปลี่ยนนะแต่ละปีเท่าๆกัน
เท่าเดิมปีที่แล้วก็ซื้อเท่านี้เนาะ2 โล 100
ใช่ปีแล้วก็ราคานี้เลย ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับราคาผลไม้นะครับที่เนินสูงนะครับจันทบุรี
เดือนหน้ามาดูใหม่
ตอนนี้ผลไม้ค่อนข้างที่จะขาดนะครับทุเรียนนี่ไม่มีขายเลยถ้ามีขายเนี่ยโลหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า200 200 250นะครับ ถ้าออกจากสวนเนี่ย ก็ต้องมี200แล้วนะครับลูกสวยๆตอนนี้หาทานได้ก็จะมีเงาะนะครับมีมังคุด นะครับ แล้วก็มีสละ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับหวังว่า คลิปนี้จะช่วยในการตัดสินใจซื้อผลไม้ได้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ